สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องการปฏิบัติการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้เดินหน้าปราบปรามอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ ทางนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญ และเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ผ่านมาตรการป้องกันปราบปรามและเพิ่มความเข้มข้นบังคับใช้กฎหมาย เพื่อเข้าควบคุมยับยั้งการลักลอบการผลิต นำเข้าหรือจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าทุกชนิด ด้วยการบูรณาการประสานความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ ภาคีเครือข่าย ซึ่งผลการดำเนินการนะคะ มาตรการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มข้น ก็ส่งผลให้ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมคดีบุหรี่ไฟฟ้าได้กว่า สามพันสองร้อย คดี พร้อมทั้งยึดของกลางกว่า สี่ ล้านชิ้น โดยมีมูลค่ารวมกว่า ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งมากกว่ายอดของปี หกหก แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ โดยระดมกวาดล้างการขายบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็พบเห็นการขายหน้าร้านเป็นจำนวนมากทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้ค่ะต้องบอกว่าไม่พบอีกแล้ว แต่ว่าผู้ขายใช้วิธีการขายหลังบ้านหรือว่าในโซเชียลมีเดีย ซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องเลยนะคะนอกจากนี้เพื่อให้มาตรการการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าครอบคลุมอย่างทั่วถึง รัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็ได้บูรณาการความร่วมมือดำเนินการระงับและปิดกั้น ยู อาร์ แอล หรือว่าที่อยู่เว็บไซต์นะคะ ที่กระทำผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าได้แล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยู อาร์ แอล ค่ะ ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะคะ ให้ตระหนักว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตราย เพราะว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพียงไม่นานก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งก็ถือว่ายังมีการเข้าใจผิดนะคะ ในสังคมว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่สินค้าอันตรายแต่ในความเป็นจริงค่ะ บุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคติน ซึ่งมีฤทธิ์เสพติดสูง แล้วก็ยังมีสารพิษหลายชนิด ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงนะคะ โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดในสมองหรือว่าสโตรก ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตและความพิการ โดยมีผลการศึกษานะคะ พบว่าผู้ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำ มีความเสี่ยงเกิดโรคหลอดเลือดในสมองเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหกสอง เท่า ส่วนผู้ที่ใช้เป็นครั้งคราวก็ยังเสี่ยงเพิ่มขึ้น หนึ่ นึ่งจุดสองแปด เท่า แล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองนะคะ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับที่สองของคนไทยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อคำโฆษณานะคะ ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า แล้วก็ขอรณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่ รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่วันนี้ค่ะ และหากต้องการเลิกบุหรี่นะคะ ก็สามารถเข้ารับบริการเพื่อช่วยเลิกบุหรี่ได้ที่สถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือโทรสายด่วนขอคำปรึกษาเพื่อการเลิกบุหรี่ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ และทั้งนี้นะคะ ถ้าหากพบเห็นการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ก็สามารถแจ้งเบาะแสเพื่อดำเนินคดีผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งสำหรับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็มีอันตรายต่อชีวิตโดยการมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครองไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเสพ รวมถึงการนำเข้าหรือว่ามีไว้เพื่อจำหน่าย ล้วนมีความผิดตามกฎหมายจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งจำทั้งปรับค่ะ ซึ่งผู้นำเข้านะคะมีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร และประกาศกระทรวงพาณิชย์ โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับ ห้า เท่าของมูลค่าสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับและในส่วนผู้ขายแล้วก็ผู้ให้บริการนะคะ มีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับ สี่ เท่าของมูลค่าสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ และสุดท้ายนะคะ ผู้ครอบครอง มีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับ สี่ เท่าของมูลค่าสินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็เป็นอันตรายของชีวิตด้วย ไม่ว่าจะเป็นการครอบครองเพื่อเสพ การนำเข้าการจำหน่าย ก็มีความผิดตามกฎหมาย แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถแจ้งเบาะแสนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้า เวลา หกนาฬิกาทางสวทนครพนม เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า MHz วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ